สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel YouTube คนแชร์หวย วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องผม เป็นไงบ้างครับเมื่อวาน หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะร่ำรวยกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยของซ้อสุมินะครับ เมื่อวานโคตรสะใจครับ นอย วี ไอ พี ครับผมล่างออก แปดแปด ตัวเจาะของซ้อสุมิเข้าตรงๆครับ แล้วก็ใครที่ติดตามนอยพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้นอยพิเศษออก หกแปด ตัวเจาะนะครับของซ้อสุมิให้ แปดหก มาตัวกลับครับ หกแปด แปดหก ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ติดตามด้วยนะครับ โคตรแม่นจริงๆครับสำหรับแนวทางของซ้อสุมิ วันนี้มาติดตามแนวทางของสอกันต่อครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่น้องผม ว่าจะแม่นกันต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ตามที่ผมได้ติดตามแนวทางของซ้อสุมิมานี้ โคตรแม่นครับพี่น้องผมไม่อยากพูดเลย เข้ามาติดต่อกันหลายวันครับ ผมก็เลยเอามาแชร์บอกต่อพี่น้องในคลิปนี้ก็แล้วกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของซ้อสุมิ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าหากพี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขด้วยนะครับ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องผมไปเริ่มต้นดูแนวทางตัวเลขฮานอยของซ้อสุมิ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ กันเลยครับ